มาสิงคโปร์นะครับ ตอนแรกนะครับที่ขึ้นเครื่องบินมานะครับ ก็รู้สึกว่า ตื่นเต้นมากอยากมามาก เรียนที่ เอส เอส ที ซี ครับ ที่นั่นใช้ข้อสอบออกฟอร์ดเพื่อวัดระดับว่าจะเรียนกันห้องไหน พอเราได้ไปเรียนปุ๊บอะเขาก็ บอกกฎว่าห้ามกินอาหารในห้องห้ามเคี้ยวหมากฝรั่งเด็ดขาดครับ
เพราะอะไรเอ่ย
ถ้าเคี้ยวแล้ว โดนติดคุกห้าร้อยปีครับ วันที่ได้เรียนครึ่งวันนะครับ ก็มีไปเที่ยวกัน บางทีก็ไปยูนิเวอร์แซลไปซานโตซาไปเล่นน้ำ แล้วบางวันนะคะก็ได้เรียนเต็มวัน วันที่จะกลับแล้วผมก็ ก็ขอขอบคุณทาง Wisdom House นะครับ ที่ช่วยทำให้ เราได้มาพบประสบการณ์ต่างๆ อย่างนี้ทำให้เราได้เรียนหนังสือเป็นภาษาอังกฤษทำให้เราได้รู้จักกฎหมายของสิงคโปร์แล้วก็ทำให้เราได้ความรู้ใหม่ๆต่างๆ เยอะแยะเลยครับ รู้วิธีการใช้ชีวิตของสิงคโปร์ ปรับตัวได้นะเวลาอาบน้ำแต่ แต่ แอบแล้วก็ ผมขอขอบคุณพ่อแม่ผมมากเลยนะครับ ที่ ช่วยส่งให้ผมได้มาที่นี่ได้มาที่สิงคโปร์นะครับบางทีก็ร้องไห้พวกนี้ครับ ไม่รู้จะขอบตอบแทนพ่อแม่ยังไงดีที่ ใช้เงินจำนวนมากมายนะครับ เพื่อทุ่มเทกับเรานะฮะ อยากให้ ครั้งนี้มาที่นี่มาดูหนูก็สัญญาว่าสามล้านห้าแล้วหนูจะสัญญาว่าหนูจะเป็นเด็กดี รู้สึกรู้สึกคิดถึง คุณป้าของเรานะครับที่เป็นไกด์นำทางของเราที่เป็นคุณป้าลอล่านะครับก็ป้าลอล่านะครับก็ขอบคุณมากที่ใช่ป้าก็บอก speech English นะคะแล้วก็ผมก็คิดถึงอีกคนนึงที่เป็นซูเปอร์สตาร์ในดวงใจผม The Idol นะครับพี่หลิวนะครับเป็นผู้ชายแปลงเพศมาเป็นผู้หญิงนะครับ
คุณว่าไงกับพี่เลี้ยงสิงคโปร์ครับ
พี่เลี้ยงปัญญาอ่อนนิดหน่อยอะฮะแต่รู้สึก
แล้วอะไรอีกแล้วเด็กอะเด็กปัญญาเต็มเหรอ
ที่สั้นกันหลายคนนะฮะ
สมาธิสั้น
คิดถึงมาก
คิดถึงแล้วทำไงดีอะ
ๆกอดพี่หลิว
มากอดก่อน คิดถึงก็เล่นไลน์ด้วย อย่างเงี้ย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 แล้วต้องจับมือด้วยจับมือจับมือ แบบนี้เลยจับมือจับมือ แบบนี้ จบรายการแต่เพียงเท่านี้กับเด็กคนนี้ มันแน่นไปเนาะ
คือเขาตอนมานะครับเขาก็แบบ เรียบร้อยขรึมๆแต่พอมาถึงอยู่เนี่ย ขออนุญาตนะครับ
ครับ
ปัญญาอ่อนมากครับ คือผมก็ไม่รู้ยังไงแล้วอะเล่นอะไรปุ๊บเขาก็เล่นตามเด็กอะ วันสุดท้ายนะครับก็ขอแบบ แสดงความยินดีด้วยให้ทุกคนด้วยนะครับขอบคุณโครงการ Wisdom House มากนะครับ ผมขอพูดนะครับกราบลาครับ
ครับ มีอะไรฝากฝากบอกพี่หลิวด้วยไหม
มีครับ Love I need somebody love แค่นี้ครับ
โอเคครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวบอกแม่นะว่าเงินจะหมดแล้วแล้วก็ อย่าลืมนะ ถ้าเงินหมดอ่ะ เดี๋ยวจะยืมพี่หลิวแล้วต้องคืนตังค์พี่หลิวด้วยนะ แล้วเวลาอาบน้ำแด่ แด่แด่